โอ้มันได้ของดีตัวนี้เอ้า เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยเนาะเพียงเนาะพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีสุหม่องสุบอนสุเกียรติสุมุมเนาะเพียงเนาะกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกได้เพียงเด้อบ่าวแดกมาละพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้ของดีมาฝากพี่ตัวน้องเด้ กุ้งยักษ์พี่น้องกุ้งมังกรไงพี่น้องเด้อพูนะ ตัวบักเอฟสามตัวเข่งๆพี่น้องเบ้ยมื้อนี้บ่าวแดกได้มีวาสนาได้กินกุ้งมังกรเลยพี่น้อง โอ้ โอ้มาแล้วเนาะพี่น้องอย่าบ่หลายอย่างห่างผมอยากไหม อยากกินเขาว่าเนื้อหวานฉ่ำมาท่าน เมื่อน่ะเฮ็ดจังซี่เมื่อน่ะ ลอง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 เบิ่งหั่นน่ะอ๋อ บ่ได้แต่งมาให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิหวานจ่วยๆเนาะพี่น้อง เพิ่นมีคอมเมนต์บอกว่าถ้ากินกุ้งต้องกินกับน้ำมันสีเหลืองๆเลยพี่น้องเด้อมันจังสิเข้ากันอ้าวขออนุญาตบาดคำได้พี่น้องเนาะ อืม อย่างดีพี่น้องมามาในห้อง แก้วซีฟู้ดนี่พี่น้องอยู่ฟังทั้งปีเด้อ กินยังไงล่ะพี่น้องบอกบ่าวแดกเนี่ยแต่ว่า เมียบามันแหกหลังมาให้แล้วล่ะเพิ่นว่า โอ้กินยังไงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย จังซี่บ่พี่น้อง แม่อื้อหือ ปลาดกุ้งเอียงนี่เออขึ้นเหนียวแท้พี่น้อง เขากินจังได จังได กินจังไดล่ะพี่น้องเอาแกะดากบ่แกะหลังแกะ ข้างหลังพี่น้องมัน อู้เนื้อแม่ โอ้น้ำลายแตก อือ โอ้โหปลาทุกเอา เบิ่งเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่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 ง อุ้ยแกะจังไดพี่น้อง เดี๋ยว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 พี่น้องเด้อใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกหาวิธีกินก่อน อือ โอ้ยมากินยากินซ่าไทยพี่น้อง อือเอามาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พูดนะ อืม โอ้ย คลิปดีไหม คลิปดีไหม อืมคลิปดีไหม เอาขออนุญาตแก้ววางไปก่อนพี่น้อง ใกล้ๆปากก่อนอือหือ อือหือ อือหือ โอ้ยพี่น้อง หวานแท้ ส่งมาสดๆพี่น้อง สั่งหมู่ว่านนี่พี่น้องแม่บ้านสั่งให้พี่น้องโอ้มีวัดสั่งอะไรกินแล้ว อืม บ่มีแตหมากมาละได้เพียงเรื่องหาซื้ออ้อมตลาดบ่มี อืม อู้คัก บ่าวแดกเฮ็ดแก้วซีฟู้ดน้ำปลาร้า อืม หวานหวาน โอ้อธิบายบ่ถูกพี่น้องหวานหูจักด้วยว่าหวาน เนี่ยหวานหวานฉ่ำๆพี่น้อง อืม โอ้คัก ฮู้แต่ว่าคัก มึงมึงพี่น้องเบิ่ง อันหัวนี่กินจังไรพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว กินหมองที่มันกินได้ก่อนพี่น้องวางแซ่บๆ เบิ่งเบิ่ง จะเป็นแกะจังไดล่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบ่าวแดกก็แกะบ่เป็นดอกเด้อ โหแต่ว่า ดึงออกจังซี่โลด เนื้อหวานขนาดพี่น้อง กินดีไหม ได้กินของดีครับของเสียบคักแท้ สมมติมันสั่งกินกันแล้ว มันแสบตัวนี้
น้ำเนี่ยจะขวด เอาอันเศษอาหารไปถิ่มป่า ถ้ามันท่านไปได้อยู่หรอวะ
อื้อหือ
งานตัวบ่
พี่น้อง
เอาเขาซ่องไปส่งยังอยู่ป้า ให้ให้แน่เด้อจักสองถุง ว่า
อืม
เอื้อน
หวาน เสียบข้างในพี่น้อง ว่าแก้วเบาแดกเพชรบัดนี้ ดึงออกจังไหนพี่น้อง จังสี่บ่ นี่บ่เอา โอ้ยบังพี่น้อง มันมันมาใหม่ๆแล้วมันกัดสดพี่น้องมันเนี่ยเนี่ยเบาแดกเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง อือหือเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยเนี่ย เนื้อฉ่ำๆมันหวานเลยพี่น้องเลยเห็นบ่ อืม โอ้ แต่ว่าแก้วเบาแดกเผ็ด เผ็ดแซ่บ บ่มีแต่หมามาละพี่น้องเอ้ยผมเบาแดกเนี่ยรอหาบ่มีหมามาละ อืม เนี่ยมันสิหวานหวานเลยพี่น้องเด้อนี่ หวานอีหลีหวาน อืมยังไงล่ะ อืม หวานละมุนลิ้นไหมพี่น้อง สามตัวอิ่มเลยพี่น้อง อืม เบ้าแดก เผ็ดเจียวพี่น้อง โอ้ย นั่งหัวพี่น้องกินตรงไหนมันล่ะ เบิ่งกันนะเบ้าแดกก็เบิ่งเข้าไปเบิ่งกันนะ อืม บ้าตัวกล้ามคือแข็งแท้อืม อือหือโอ้โหฝุ่งเลยไปทั่วทิศทั่วแดนเลยพี่น้อง เอ้ย โอ้จะกินตรงไหนมันพี่น้อง อืม โอ้ เหนียวคักแท้ ป้าตัว โอ้มันกินยากพี่น้องเด้อ มึงมึงมึงเบาเดี๋ยวหาบางกินก่อน อืออือ โอ้นี่มันแม่งอย่างมันนี่อย่างมันนี่ เซ่เซ่เซ่ อย่างมันพี่น้องนี่ ไข่มันบอก อย่างมันพี่น้อง โอ้ย โอ้ยกินยากกินซ่าอะไรพี่น้องเด้อพ่อซ้ำนี่แล้วพี่น้องกินซ้ำนี่แหละกินแต่ตัวมันก็อิ่มแล้วครับสามสามตัวหัวมันไว้ที่หลังมันแกะยาก อืมอืม พอกันครับคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวเบาแดกจะหาวิธีกินหัวก่อนพี่น้องเด้อ มันกินยาก ตัวที่แกงพี่น้องเบิ้งแหละมันจะเป็นแต่ละเพิ่นสิรำคาญเนาะพี่น้องเนาะมันกินยากมันรำคาญมันแกะยากไหมล่ะเอ้าสำหรับคลิปนี้พ่อซ้ำนี่แหละครับ ขั้นกิริยาท่าทางของเบาแดกบ่สุภาพพูดจะบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ หัวไม่ให้จังไดจะกินได้เนี่ย